สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือสี่เล่มนี้นะฮะ วันนี้ผมมีคลิปที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Twitter ของคุณ Money Trade Ed นะครับ เขาได้พูดถึง ได้โพสต์หัวข้อชื่อว่า Unlock Your Trading Potential นะครับ แปลไทยว่าปลดล็อก ศักยภาพการเทรดของคุณครับ วิธีปลดล็อกศักยภาพการเทรดของเราให้ดีขึ้นครับ มีสามแนวทางนะครับ สามแนวทางปลดล็อก ศักยภาพการเทรดให้ดีขึ้นนะครับ ด้วยการนี้ฮะหนึ่งคือสร้างวินัยครับสองสร้างความมั่นใจ สาม สร้างความยั่งยืนนะครับ วินัยสำคัญนะครับวินัย วินัยเนี่ยต้องเริ่มต้นจากการมีวินัยเสียก่อนนะครับ จริงๆแล้วผมว่า ก่อนที่จะมีวินัยนะคุณต้องมีความมั่นใจก่อนนะว่าคุณจะทำได้เนี่ยวินัยเนี่ยสำคัญนะครับเดี๋ยวหนังสือเล่มใหม่ผมจะเขียนเรื่องนี้นะฮะ วินัยนักเทรดนะครับคือ วินัยจะแปรผันไปตามความมั่นใจนะฮะ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณทำได้คุณจะมีวินัยมากขึ้นนะฮะแต่ว่า เมื่อไรก็ตามที่คุณขาดความมั่นใจคุณไม่เชื่อคุณทำได้ คุณก็จะไม่มีวินัยฮะ นี่เป็นเรื่องจริงนะฮะ แบบไม่เป็นไรครับ เอาสามข้อเขาก่อนละกันเดี๋ยวเรื่องนั้นคุณค่อยอ่านหนังสือผมแล้วกันนะฮะ ข้อแรกคือ สร้างวินัยครับด้วยการนะครับ วางแผนครับวางแผนการเทรดครับ แผนการเทรดก็คือก็คือแผนธุรกิจนะฮะจะทำยังไงได้กำไรครับ แล้วก็ สร้างกฎครับ วางแผนสร้างกฎทำตามกฎแล้วก็ลงมือทำครับสามอย่างต้องเริ่มต้นก่อนครับ คุณต้องวางแผนครับ สร้างกฎทำตามกฎแล้วก็ลงมือทำนะฮะสำคัญนะครับนี่ฮะ เริ่มต้นนะสร้างวินัยนะสองคือ ต้องสร้างความมั่นใจครับด้วยการ ติดตามผลการเทรดครับ เชื่อมั่นในระบบครับและก็ทำเป้าหมาย รายวันให้บรรลุครับ ข้อนี้ก็ เป็นเรื่องราวของจริงๆมันต้องมาจากนี้เนาะคือ อันนี้เป็นเหมือนกับ การปฏิบัติใช่ไหมอันนี้เป็นการติดตามผลนะครับติดตามผลมากกว่าเนาะจะว่าไปนะคือ จะบอกว่า build confidence ก็ ไม่ได้เต็มที่หรอกแต่มันเป็นเรื่องของการติดตามผลกันมากกว่าคือเนี่ย วางแผนทำตามแผนลงมือทำติดตามผลครับแล้วก็ มีการตรวจสอบว่าไปถึงเป้าหมายรายวันหรือยังครับนะฮะจากนั้น ก็ให้มองต่อ ถอยกลับมาครับด้วยการ มองถึงความยั่งยืนนะครับ ก็คือ มองเกมระยะยาวครับ แล้วก็มีการ พัฒนากระบวนการให้ดีขึ้นครับ คือ โอเคละกระบวนการภาพใหญ่มันเป็นกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อที่ทำให้เราสำเร็จระยะยาวครับ แต่ว่า ดีเทลมันนะครับ คุณก็ได้มาจากเนี่ยได้มาจากข้อสองคือว่าคุณติดตามผลการเทรดครับ ถ้ามันดีพอคุณก็ทำตามที่ไปแต่ว่า ถ้ามันยังไม่ดีพอคุณผิดพลาดคุณต้องมีการ improve ครับพัฒนามันทุกวันครับให้มันดีขึ้นครับ พัฒนาผ่าน feedback ครับ feedback คือการขาดทุนนะครับให้เราดีขึ้น ถ้าเป็นแบบนี้ได้นะ คือคุณมีการวางแผนทำตามแผนตรวจสอบ ผลงานแล้วก็มีการปรับปรุงให้ดีขึ้นเนี่ย ทำเป็นลูปนี้ไปเรื่อยครับ ศักยภาพคุณจะเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่า คุณจะไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วคุณว่าปะ เวลาเวลาคุณทำแบบนี้คุณวางแผนทำตามแผนตรวจสอบเนี่ย มันเป็นเหมือนกันวงล้อของการขับเคลื่อนครับ การขับเคลื่อนเราดีขึ้นมันเป็นวงวงลูปครับนะครับ ถ้าคุณผิดพลาดแล้วคุณแก้ใช่ไหมคุณก็ไม่ผิดพลาดซ้ำเดิมคุณจะก้าวไปข้างหน้าไปเรื่อยครับขยับไปข้างหน้าเรื่อยแต่ว่าเพียงแต่ว่า ระยะทางอ่ะมันยาวไง คุณไม่สามารถที่จะ รวยได้ตั้งแต่วันแรกที่เทรดหรือเดือนแรกที่เทรด หรือปีแรกที่เทรดหรอก ใช้เวลาเป็นสามปีห้าปีสิบปีแล้วแต่ความฉลาดแล้วแต่ความคลิกของแต่ละคนนะฮะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณไม่ใช่คนที่เก่งอัจฉริยะหรือคนที่แบบ born to be นะ คุณต้องใช้หลักการนี้ครับคือ ค่อยๆครับวางแผนทำตามแผนแล้วก็ผิดพลาดคือ เทรดผิดพลาด เรียนรู้แก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วก็เทรดเนี้ยวนลูปไปเรื่อยครับแล้วคุณจะ มีการ มีศักยภาพที่จะก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยได้ครับ สำคัญนะครับคือการมองเกมระยะยาวครับ การเทรดให้สำเร็จนั้นไม่ได้เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนครับแต่ว่า มันเป็นเกมระยะยาวครับคุณต้องเน้นกระบวนการครับ ผมอยากให้คุณอ่านหนังสือเล่มของใหม่ผมของผมเล่มใหม่นะ เรื่องนี้ผมลงรายละเอียดเยอะมากเกี่ยวกับวินัยนะจริงๆวินัยจริงๆมันไม่ใช่เป็นแค่ คำสวยหรูนะผมลงไปถึงเรื่องของ ลงไปถึงเรื่องของว่าเออ อะไรทำให้เกิดวินัยแล้วก็ วินัยทำไมเขาบอกว่าวินัยเป็นตัวเชื่อมระหว่าง ความฝัน กับความสำเร็จ แล้วทำไมคนเรา ไม่สามารถที่จะมีวินัยได้เออนี่ข้อนี้สำคัญผมก็ หาความรู้ค้นคว้าจาก คำพูดข้อสังเกตของนักเทรดที่สำเร็จแล้วก็ รวมถึงตัวเองด้วยแล้วก็ เอามาย้อน ร้อยเรียงครับมาแบบ ทำเป็นเหมือนกับ เชื่อมโยงกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับให้ท่านเห็นภาพใหญ่ว่าเออเนี่ย วินัยมันไปเกี่ยวอะไรกับ การเทรดที่สำเร็จได้ครับ อยากให้อ่านนะครับเดี๋ยว วันไหนที่ งานนี้ออกมาคุณผมจะบอกคุณเองครับว่าเออจะไปซื้อได้ที่ไหนนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผมว่าสำคัญนะครับเรื่องของวินัยนะฮะ วินัยช่วยให้เราปลดล็อกศักยภาพการเทรดให้ดีขึ้นแน่นอนครับเพียงแต่ว่า คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณต้องการอะไรก่อน คุณต้องวางแผนก่อนครับ วางแผนว่าจะไปไหน เชื่อมั่นว่าไปได้ครับแต่ว่า ต้องเชื่ออย่างว่าเออเนี่ย ระยะทางระหว่างทางมันไม่ง่ายเหมือนกับการปั่นจักรยานไปหรอกนะฮะวินัยเป็นอย่างนี้ฮะ วินัยคือคุณต้องรู้ว่าเส้นทางจริงเป็นอย่างนี้ฮะ มันเป็นการลงเหวนะขึ้นเขาลงน้ำปีนบันไดลิงแล้วก็ ปีนเขาสูงชันครับ มันเป็นการผ่านความล้มเหลวครั้งแล้วครั้งเล่าครับแต่ว่า ล้มไปข้างหน้าเพื่อที่จะไปถึงเส้นชัยครับ คุณต้องมองเกมการเทรดเป็นแบบนี้คุณมีวินัยได้ครับนะฮะ วางแผนได้ครับวางแผนถูกต้องครับวางแผนถูกต้องแล้ว ต้องมีกฎครับกฎ เพื่อที่จะทำไม่ให้คุณถอยหลังครับ มีแต่คุณก้าวไปข้างหน้าและคุณหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่ทำให้คุณ ต้องบาดเจ็บหรือต้องถูกคัดออกจากเกมครับ แน่นอนครับ คุณต้องมีการตรวจสอบตัวเองว่าเออตรงไหนคุณผิดพลาดแล้วคุณจะแก้ไขได้ที่สำคัญคือว่าคุณต้องมองว่า มันมันเกมยาวฮะ การเทรดเป็นเกมยาวเป็นเกมที่คุณต้อง เจอความเสี่ยงมากมายครับ ถ้าคุณรู้ว่าการเทรดเป็นเกมยาวคุณต้องเจอความเสี่ยง แต่คุณก็เชื่อว่าคุณไปได้แน่นอน คุณจะมีวินัยมากขึ้นครับสำคัญนะครับเรื่องนี้นะฮะก็ เดี๋ยวเล่มนี้ออกมาเมื่อไหร่จะ บอกท่านละกันครับ อยากให้อ่านกันนะฮะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ